หลังจากดราม่าของสาวอิงฟ้าที่กองประกวดไม่สามารถติดต่อได้ จนบอสณวัฒน์ต้องออกมาไลฟ์เดือดถึง 2 วันติดแล้ว ก็ทำให้แฟนเวทีมิสแกรนด์และแฟนคลับของสาวอิงฟ้า ทั้งฟริ้งและไอแดงกินไม่ได้นอนไม่หลับไปตามๆกัน และวันนี้หลังจากที่รอมาทั้งวันก็มีข่าวดีให้แฟนๆได้ยิ้มแก้มแตกกันแล้ว เมื่อบอสณวัฒน์ออกมาโพสต์เฟซพื้นสีส้ม ว่ารอฟังข้อสรุป 3 ทุ่มครับ แต่ที่ทำให้แฟนคลับยิ้มได้จริงๆ ก็คือโพสต์ของสาวอิงฟ้าที่เป็นรูปกอดกับป๊าป๊าณวัฒน์ยิ้มตาขีดเดียวกันทุกคน บ่งบอกถึงความสุขและความรักกันจริงๆ โดยสาวอิงฟ้าได้โพสต์ข้อความไว้ว่า ขอบคุณสำหรับโอกาสและขอโทษที่ทำให้เกิดขึ้น ขอโทษใครหลายๆ คนที่ทำให้ผิดหวัง และแน่นอนว่าจะกู้มันขึ้นมาใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม ขอบคุณความเป็นห่วงและหวังดีจากผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่าน และพี่ๆ น้องๆ แฟนคลับ รักที่สุด และขอบคุณคำดูถูกและการซ้ำเติม ที่ทำให้ไฟในตัวอิงฟ้ามันกลับมาเดือดอีกครั้ง ไม่เคยลืมแต่จำไว้เป็นบทเรียน โดยได้แท็กไปที่ณวัฒน์อิสรไกรศีลและโกโก้อารยะสุภเลิกษ์ด้วย เชื่อว่าแฟนๆ คงรอชมกันใจจดใจจ่อเป็นแน่นอนกับเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมของสาวอิงฟ้า นอกจากโพสต์ของอิงฟ้าแล้วยังมีโพสต์ของเพจ Miss Grand Pageant Insider ที่ใช้รูปเดียวกันในข้อความที่ว่าทำหน้าที่ตัวแทนต่อไป โดยขอให้องค์กรดูแลและจากนี้ไป กระเทยแยกย้ายไปนอนนะคะ พักผ่อน และอิงฟ้ายังตอกย้ำความมั่นใจให้กับแฟนๆ อีกครั้ง ด้วยการไปโพสต์ในทวิตว่าอิงฟ้า is come back และเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม นี่เชื่อว่าแฟนๆ คงรอเชียร์และรอชมกันอย่างแน่นอน และอีกคนที่โพสต์ยินดีกับเรื่องนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากสาวโกโก้อารยะ ที่เป็นทั้งผู้จัดการกองประกวด และเป็นคนถ่ายรูปแห่งความสุขนี้ พร้อมแคปชั่นว่า It's all love และเพื่อแสดงออกถึงความดีใจกับความสุขในครั้งนี้ แฟนๆ ก็ได้พร้อมใจกันปั่นแท็ก We are Grand the one and only จนตอนนี้ก็เป็นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งอยู่ สมความตั้งใจของแฟนๆ ที่อยากจะมอบให้บอสและอิงฟ้า เพื่อให้รับรู้ถึงความรักของแฟนๆ ที่มีต่อองค์กรแกนและตัวอิงฟ้า ทางช่องก็ขอแสดงความยินดีกับบอสและอิงฟ้าที่จบดราม่ากลับมารักกันหวานชื่นดังเดิม และทางช่องก็จะช่วยเชียร์สาวอิงฟ้า เพื่อไปคว้ามงทองมงแรกของไทยที่อินโดเดือนหน้านี้ด้วย ขอให้อิงฟ้าประสบความสำเร็จนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกกระแสฮอตในสังคม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณค่ะ